ใจเรา มองมน ใจ มันอ่อนใจ มันล้า จะเหลือจะทน ใจเอ๋ยใจมันสับสน เฝ้ากังวลเสียจนวุ่นวาย ใจ แท้จริง เหลือเพียงสิ่ง ให้ จำถ้า มีเขา ช่วยนำมากับคำว่าใช่ อยากให้รู้ เธอ คือผู้ โดนใจ ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ส่งข่าวใจ หน่อยนะ รักและหลง นั้นก็คงไม่ ต่างกันเฝ้านับคืนนับวัน มันอาจอ่าน ใน อุรา ต้องคืนคม วอนพระพรหมจงช่วยเมตตา ดลหัวใจ ที่ไขว่คว้า ให้กลับมา เป็นผู้ ดูแล รักเรารุ่ง ยิ่งกลัดกลุ่ม ใจนักหรือเขาลืม ความรัก
เสียงใครช่างเพราะเหลือเกิน
ไม่ผ่อนพัก เพื่อแผ่ ถ้าตอนนี้ เขาไปมีคนใหม่พันแปร ทิ้งคนที่มีรักแท้ ไม่แล้ว อีกแล้
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับในระหว่างที่องค์หญิงเรตยานั้นกำลังรอคอยองค์พระสวามี
ว
รามินกลับจากศึกสงคราม แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันที่มังรายนั้นได้เดินทางเข้ามาภายในวังหลวง สิ่งที่ไม่คาดฝัน สิ่งที่อัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้น ได้มีอสรพิษร้ายตัวหนึ่ง เข้ามาในอุทยานที่องค์หญิงกำลังรอคอยองค์พระราชบุตรรามิน และทันใดนั้น อสรพิษร้ายได้ฉกกัดไปที่องค์หญิงเรตยาทันที
คุณ เดี๋ยวผมจะช่วยเหลือไว้เอง
ไม่เคยเห็นอิรสตรีผู้ใดที่มีตรีโฉมงดงามเช่นนี้มาก่อน นี่คือรักครั้งแรกของมังราย
พอเสร็จจากการดูดพิษไม่ทันได้คิดสัมภาษณ์ หัวใจมันคิด พิศวาส เหมือนถูกปีศาจเข้าสิง มองส่วนสัตว์ สัมผัสมือ ไม่ทันถามชื่อถามนาม ไม่ได้ดูเลิกดูยาม แต่รู้เธองาม อย่างยิ่ง ทำไมดูดพิษ ชีวิตคงวาย นึกแล้วเสียดาย จริงๆ เป็นสมบัติของข้ามังรายเถิด
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น และสิ่งที่เห็นนั้นคือราชครูนรธา
มังราย